Faking feel like ketamine. Real talk pouring Hennessy. Yeah, I got some new feelings, I got some new feelings that make you uncomfortable. You bring out all the good in me, yeah. I see what I'll never be. 'Cause I got me some reason to lock all my keys in the car that we're taking home. So won't you say what you said to me on the roof of your house? 'Cause I've been
สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Lake Tahoe กันนะครับ
ใช่ ตอนนี้พามาดูหิมะนะคะ
นี่ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวใน Lake Tahoe นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เคยมาหน้าร้อนกันแล้วเนาะ กลับไปดูคลิปเก่าๆกันนะครับ ที่เราเคยมาแคมปิ้งตอนหน้าร้อนกันอะ
ใช่ ตอนนี้มาตอนหิมะนี่หูยหนาวมากๆเลยอ่ะ มือแบบแข็งไปหมดเลยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เราจะพาไปดูหิมะกันนะครับ คือช่องเรานี่ไม่เคยพาไปดูหิมะกันเลย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของช่องเราเนาะที่จะพาไปดูหิมะกัน เราก็จะออกจากโรงแรมกันนะครับ แล้วเราก็จะพาขับรถไปชมวิวดูหิมะกันนะครับ
ใช
ไปกันเลยครับ
่
So yeah, don't know what we could be.
นี่ดูครับถนนก็คือตอนเช้ามืดเขาก็จะมีรถมากวาดหิมะนะดูดิ เฉพาะถนนนะมันก็จะเรียบอย่างนี้ แต่ก็คือยังเคลือบไปด้วยหิมะนะบนถนน เนี่ยดูข้างทางถ้าเกิดไม่กวาดนี่หิมะหนาอย่างนี้เลยนะดูดิ
อืม
เต็มเลย
มองไฟเขียวไฟแดงแทบไม่เห็นเลย หิมะบังหมด
Wasted, don't know what I feel. Remind me, 'cause it feels so real. Yeah, I got to repeat that I want you and me, pay no mind to what I'll ignore. Try not to live like I'm 17, 'cause you want what's under my skin. The door is open, but I won't let me in. So won't you say what you said to me on the roof of your house? 'Cause I've been
สังเกตเลยว่ารถที่ขับไปขับมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นรถ SUV รถกระบะเงี้ยเป็นรถออฟโรดก็คือมันก็มีรถเก๋งบ้าง บางคนก็ขับรถเก๋งแต่ว่ารถเก๋งนี่เขาต้องใส่โซ่ที่ล้อนะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกรถกระบะหรือว่าเป็นรถ SUV ที่ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยเราไม่ต้องใส่โซ่ เราก็ขับได้เลยแต่ว่าต้องระวังหน่อย ถนนก็ค่อนข้างลื่นหน่อย
แล้วเธอรู้สึกลื่นปะ
มันก็ลื่นนิดนึงคือถนนน่ะ มันลื่นหิมะที่มันเคลือบบนถนนอยู่ คือเราไม่สามารถเบรกแรงได้ เราแค่แตะเบรกเบาๆเท่านั้นเขาเลยไม่ให้ขับเร็ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าขับเร็วเวลาจะเบรกกระทันหันมาเนี่ย ถ้ากดเบรกแรงนี่คือรถไถลเลย ต้องขับช้าๆ ไม่เกิน 25-30 ไมล์ต่อชั่วโมง
Don't know what we could be. Sometimes I feel we're nothing, but you talk like we're something. I guess now we're giving it a try. I like the way you describe it. Two people who won't go quiet. Yeah.
เฮ้ยนี่เป็น snowmobile นะคะ อารมณ์เหมือนเป็นเจ็ตสกีบนหิมะอะ แต่ว่า มองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามีหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลย ข้างบนนั่นบ้านอยู่บนเขาเลยนะนั่นน่ะ
'Cause every day I'm reminded of all the descriptions I could make. Whoa, whoa.
ตอนนี้ผมก็ขับอยู่ที่โหมด trail นะครับ นี่มันจะดูว่านี้มีขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็มันมีพวก traction control ด้วยนะครับ คือโหมด trail นี่มันจะเป็นโหมดที่เอาไว้ควบคุมเวลาล้อลื่นล้อปัดนะครับ รถผมรุ่นนี้มันไม่มีโหมดหิมะนะครับ มันก็จะมีโหมด trail โหมดสปอร์ต โหมด eco อะไรอย่างนี้ จากที่ผมดูในรีวิวนะครับ ดูในรีวิวฝรั่งเขาบอกว่ารุ่นนี้สามารถใช้โหมด trail แทนโหมดหิมะได้นะครับ ก็แก้ล้อปัดอะไรได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ขับโอเค รุ่นที่ผมขับมันจะเป็นเครื่องไฮบริดนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ แต่ว่าตัว ล้อหลังนี่คือมันจะไม่มีเพลาส่งกำลังจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ คือไอตัวขับเคลื่อนล้อหลังนี้มันจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแทน เหมือน ข้างหลังก็จะกลายเป็นเหมือนขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ ก็กำลังมันก็มีพอประมาณนะครับ ก็ไอ้มอเตอร์ล้อหลังมันก็ช่วยพยุงรถให้ขึ้นจากที่ลื่นๆได้ก็ มีกำลังพอสมควรนะครับ คือเวลาล้อหน้าเนี่ยเวลามันออกตัวล้อฟรีนะครับ ล้อหลังมันก็จะช่วย ส่งแรงให้เคลื่อนไปข้างหน้าได้ไม่ให้ล้อปัดนะครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อ hot chocolate นะคะ ร้านนี้ ไป ร้านน่ารักมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ King Beach นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นชายหาดนะ แต่ว่าเคลือบด้วยหิมะหมดเลย ลมทะเล ลมจากไอ้ทะเลสาบนี่เย็นมาก
คนถ่ายคือมือสั่นอะ
เดี๋ยวหน้าร้อนเราจะมาเล่นที่นี่กัน
หิมะคือหนามาก ดูวิว ดูหิมะตรงนี้ขาวโพลนมาก นี่ดู ชัดเลย เห็นไหม นุ่ม หนาวมือ
ตอนนี้ฝั่ง North Lake Tahoe นะครับ ก็คือฝั่ง North นี้รู้สึกว่าหิมะจะหนากว่าฝั่ง South นะ รู้สึกว่าหิมะมันจะ เกาะต้นไม้แล้วก็อยู่บนพื้นหนากว่า
หนากว่าจริงๆอะ
แต่คือถนนนี่เขาไอ้นี่แล้วนะ เหมือน
เขากวาดหิมะ
ตอนเช้าเขามีเจ้าหน้าที่มากวาดหิมะ แล้วก็เอาน้ำมาราดแล้ว ราดน้ำแล้วก็เคลียร์ทางให้มันไม่มีหิมะบนถนนอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนถนนเปียกๆฝนตกอะ ข้างทางนี่ก็หิมะสกปรกเลยอะ
<laughs> ดำน้ำตาลน้ำตาลอะ อันนั้นเป็นเหมือน ลานกว้างๆอะ
ใช่
มันคืออะไรพวกสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ปกติมันเป็นพื้นที่โล่งตรงนี้จำได้ หน้าร้อนมาเป็นที่โล่ง
โอ้หิมะขาวโพลนหมดเลย แวะเติมน้ำมันนะคะ โอ้ ลมแรงมาก นี่ เติมปั๊มเชลนะคะนี่ ดูลมพัดหิมะ โอ้ยมือสั่น
ตอนนี้หิมะกำลังตกเลยนะครับ ดูดิ เป็นละอองเลย
ในกล้องไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่มันตกจริงๆ
Faking feel like ketamine. Real talk pouring Hennessy. Yeah, I got some new feelings, I got some new feelings.
โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพาขับรถเที่ยวชมดูหิมะเฉยๆนะครับ ก็พามาดูกันว่าบรรยากาศที่Lake Tahoeช่วงมีหิมะตกเป็นยังไง แต่ว่าคราวหน้าจะมาเล่นหิมะแบบจริงจังละ อันนี้ก็แค่มาขับรถดูเฉยๆเนาะ
ใช่ ว่ามันสวยแค่ไหนเนาะ งั้นฝากติดตามชมคลิปหน้าของพวกเราสองคนด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Be. Sometimes I feel we're nothing, but you talk like we're something.